จดหมายเหตุกรุงศรี
เดือนตุลาคมเป็นช่วงรอยต่อของฤดูกาลที่เรียกว่าปลายฝนต้นหนาว ท้องฟ้าที่เคยปกคลุมด้วยเมฆฝนเริ่มสดใส อากาศเย็นสบาย สายลมเริ่มเปลี่ยนทิศ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดพาฝนเข้ามา ถูกแทนที่ด้วยลมหนาวที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับคนเมือง ลมหนาวแรกคือสัญญาณเตือนให้ออกเดินทางท่องเที่ยวชมธรรมชาติ แต่สำหรับชาวนา นี่เป็นสัญญาณเริ่มฤดูกาลเก็บเกี่ยว เป็นช่วงเวลาที่ข้าวในนาเริ่มสุกเป็นสีทอง โดยเฉพาะข้าวเบา หรือกลุ่มพันธุ์ข้าวที่ให้ผลผลิตเร็วกว่ากลุ่มพันธุ์ข้าวอื่นๆ จะเริ่มเก็บเกี่ยวได้ในเดือนตุลาคม ลมหนาวแรกที่มาถึง พัดรวงข้าวเบาเอ็นลู่ จึงมีชื่อเรียกเฉพาะว่า ลมข้าวเบา หรือลมโยกข้าวเบา และเมื่อลมหนาวพัดแรงขึ้น ก็เป็นช่วงเวลาของความสนุก เด็กๆจะชักว่าวขึ้นท้องฟ้าพร้อมเสียงหัวเราะ คนโบราณจึงเรียกลมหนาวว่า ลมว่าว สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงปลายฝนต้นหนาว ช่วงเปลี่ยนผ่านที่งดงาม ทั้งฤดูกาลและจังหวะชีวิตของผู้คน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย